มิตซูบิชิกาแลนอัลติมาพี่น้อง เครื่องนิ่งหัวฉีดสิบหกวาล์ว สองพัน ครับเครื่องเสียงสุดใหญ่ด้วยพี่น้องใส่ได้เครื่องเสียงใส่ได้เด้อ เสียงเสียงใส่ได้ โอเคปกติ แต่ว่าตอนนี้รถ ขับกลับบ่ได้เพราะว่า ขาขัดครับขาเหยียบขัด มันหัก นี่เนาะ มันหักต้องต้องเปลี่ยนใหม่ ยกไปซ่อมมันเถอะนะพี่น้อง ยกไปซ่อม เอาเลือกอะไรไว้นี่ นี่รถ แอร์เย็น แอร์หนาว แอร์หนาวทำมาใหม่ แอร์หนาวไฟประตูขึ้นนะพี่น้องไฟประตูขึ้น แอร์หนาวแอร์หนาว เครื่องเสียง เครื่องเสียงมีครบ เครื่องเสียงมีครบทุกอย่างเลย นี่มีเคลื่อนว่ามีซับบอกข้างในข้างล่างอ่าเห็นบ่ครับ นี่ นี่แหละนี่ เสียไป แอร์หนาวแอร์หนาว มือประตู ข้างคนขับหักเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ดึงแห้งไหลหัก มือประตูข้างคนขับหักไม่ใช่เบิ่งเครื่องกันไป เครื่องเป็นไง รถกะ ดีซีหล่อเด้อพี่น้อง มิซูบิชิ กาแลนอัลติมา เดี๋ยวให้เบิ่งเครื่องเด้อพี่น้องแป๊บนึง